มาดูความสำเร็จในการจัดงาน Money Expo โคราชที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
สาม วันสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี แล้วก็กระแสตอบรับดีมากค่ะ มียอดธุรกรรมนะคะ พุ่งไปกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ โดยคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo เปิดเผยค่ะบอกว่างานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ สิบเก้า Money Expo สองพันยี่สิบห้า โคราช ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาณห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา มียอดธุรกรรมนะคะ ทั้งในรูปแบบของออฟไลน์และออนไลน์ รวมกว่า ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท จากผู้สมัครใช้บริการมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย รายค่ะ สำหรับยอดธุรกรรมที่สูงอันดับที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ สินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์บ้าน รวมวงเงินกู้กว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท จากโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ที่ธนาคารนำมาแข่งขันกันในงานนะคะ โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไฮไลท์ของงาน Money Expo ค่ะ อันดับที่สองได้แก่ ประกันชีวิต ประกันภัย และ bancassurance รวมทุนประกันกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แบบประกันขายดีได้แก่ ประกันสะสมทรัพย์ เบี้ยสั้น คุ้มครองยาว รับเงินคืนสูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และลดหย่อนภาษีได้ถึง สามแสน บาท ขณะที่ประกันภัยยอดนิยมนะคะ คือประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล เบี้ยต่ำทุนสูง และประกันสุขภาพเหมาจ่าย คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุด หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ อันดับที่สามได้แก่ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี มียอดเงินกู้วงเงินรวมกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ด้านการออมและการลงทุนนะคะ ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานเช่นกันค่ะ มียอดซื้อกองทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ส่วนใหญ่นะคะเป็นกองทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีค่ะ และสำหรับการจัดงานมหกรรมการเงินในภูมิภาคครั้งต่อไปนะคะ ก็คือการจัดงานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่ เจ็ด Money Expo สองพันยี่สิบห้า ระยอง วันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายนนี้นะคะ ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
ไปใช้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ทางด้านของการทำธุรกรรมทางการเงินกันนะคะสำหรับ Money Expo ระยองค่ะ